มาไม่ทันพวกนางอีกแล้วนะคะ หมดแล้วเกสรตัวผู้นะคะ ไม่มีผสมกับเกสรตัวเมียเลย พวกนางนี่มาชิ่งเกสร ไวมาก เมื่อคืนนี้ดอกยังไม่บานนะคะ มาบานเช้า แกพวกเขาก็มาเก็บเกสรหมดเลย เราก็ไม่มีเกสรตัวผู้ผสมให้ตัวเมียนะคะ สองตัวนี้ใช้ สองดอกนี้ใช้เกสรตัวผู้ของว่านสีทิศนะคะ ผสม น่าจะติดท้องนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าติดท้องเขาก็จะตั้ง ตุมๆมาให้นะคะ ดอกนี้เดี๋ยวก็ต้องเอาเกสรตัวผู้มาผสมให้นะคะ เกสรตัวเมียรอรับ เกสรตัวผู้นะคะ แต่เกสรตัวผู้หมดไปแล้ว พวก แมลงผึ้งนะคะ มาชิ่งไปก่อน ตื่นมาไม่ทันนะคะ พวกนางไวมาก มาเก็บเกสรชิ่งตัดหน้าเราไป ถ้าตั้งท้องนะคะ มีเมล็ดเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะคะ ตอนนี้มาชมความสวยไปก่อนแล้วมีกลิ่นหอมมากด้วย ตัวนี้ค่ะ เป็นพลับพลึง star นะคะ ที่เขามีชื่อเรียกนะคะ กลิ่นหอมลืมเลยค่ะ ชอบนางมากค่ะ ตัวนี้สวย ค่ะ ก็มาอวดเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ